รีวิวคันนี้ครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ สองสามศูนย์ อี UK Spec มี sunloof เบาะ MB Tex หาโคตรยากเลยนะครับ โอเค อ่ะ คันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็จะเป็น สองสามศูนย์ อี นะครับ มี sunloof เป็นรถนำเข้าจากประเทศอังกฤษนะครับ สภาพตัวถัง body สวยมากนะครับ สีเป็นสี blue NAUTICAL BLUE นะครับ สีแท้ตรงกับ VIN code ทุกอย่างเนี่ยเป็นของเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ อ่าพาไปดูตัวรถกัน CodeB เนี่ย กันชนหน้าจะต้องเป็นคิ้วดำแบบนี้นะครับ จะเป็น CodeB แท้นะครับ กระจังเป็นกระจังเต็มนะครับ นี่คือ CodeB แท้นะครับ ตัวรถนะครับ สภาพสวยนะครับ มีไฟมุมไฟมุมแก้มนะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อ Instra นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ลายมันจะเหมือนกับ amg เอส ที สอง นะครับ ลายคล้ายๆกันนะครับ แต่เป็น Instra นะครับ คิ้วยางพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ หลังคาสวยนะครับ มี sunloof sunloof ของตัวเนี้ยจะมี สองรูปแบบก็จะกระดกแบบนี้ได้ แล้วก็เปิดปิดได้นะครับ เห็นไหมคิ้วสันเหลี่ยมนะครับ สวยนะครับ สแตนลงสแตนเลสนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวเลยนะครับ กระจกเป็นซิกล่านะครับ กระจกเขียวตัดแสงนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ตัวนี้เป็น CodeB นะครับ จะเป็นไฟมุมส้มนะครับ อ่า มาดูข้างหลัง ตรวจรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีชนหนัก แล้วก็คันนี้เนี่ย service ใหญ่ไปแล้วนะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่สี่ต้น แล้วก็ไล่เปลี่ยนช่วงล่างเช็คทุกอย่างหมดแล้วนะครับนะครับ แล้วก็ทำระบบแอร์ใหม่นะครับ เดินตู้เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่เดินระบบแอร์ใหม่อีก สองหมื่น กว่าบาทนะครับคันนี้มีใบเสร็จให้ดูหมดนะครับอ่ะช่วงล่างตัวถังก็สวยๆนะครับ เนี่ยสวยจะตายหายากด้วยนะครับ สาวกรถเก่า CodeB นะครับ คือรถ CodeB เนี่ยมันเป็นรถที่สายสะสมอ่ะเขาเล่นกันนะครับ คือหน้าตามันดูแก่มันดูลุงนะครับ แต่ตลาดที่ต้องการเนี่ยเขาชอบ CodeC แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบ CodeB นะครับ นี่คือห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมห้องเครื่องก็จะแห้งๆนะครับ แบตเปลี่ยนใหม่นะครับ สภาพสวยไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีชนหนัก ความร้อนไม่ต้องห่วง แล้วก็ระบบ เค จี เอส คันนี้นะครับ เครื่องยนต์แน่นมากนะครับ ขับดีมาก ช่วงล่างเก็บแล้ว เครื่องยนต์ก็ไล่ดูรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าขับดีมากไปไปดูภายในกัน ภายในแบบนี้นะครับ เรียกว่าภายใน MB Tex นะครับ มันจะเป็นลอนๆแบบนี้นะครับ เป็นลอนๆแบบนี้ เป็นปรับมือได้นะ แมนนวลนะ เห็นไหม แมนนวลนะนะครับ แล้วก็มีเก๊ะไม้ไว้วางของนะครับ sunloof ไม้เป็นไม้สองชั้นนะครับ ไม้สองชั้นของอังกฤษนะครับ สติกเกอร์ service อยู่ครบนะครับ ซอกเซิร์กเดิมสอนเสริญอยู่ครบนะครับ ก็บอกแล้วว่าสวย มาดูข้างหลังกัน นะครับ เห็นไหม ทำความสะอาดให้แล้วสปาให้แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ต้องกังวลแล้วนะครับท้ายสวย นะครับท้ายสวย เห็นไหม ท้ายสวย ท้ายสวยนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองขับดู ไปแกะนั่งหลังกันละ เวลาเราจะสตาร์ทรถนะครับที่กดยัง ก่อนเราจะสตาร์ทรถนะครับทุกครั้งเลยเราต้องเปิด on ก่อน นะครับเปิด on ให้ระบบไฟมันวิ่งเลี้ยงสั่งทุกอย่างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยสตาร์ท เนี่ยสตาร์ททีเดียวติดนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติด แอร์ก็เย็น นะครับ sunloof ที่ผมบอกนะครับนี่ เปิดได้ นะครับ แล้วก็ ปิดได้ นะครับ ไปน้ำไม่รั่วนะครับไฟเก๋งติดไหม อ่าไฟเก๋งติดนะครับ วิทยุ ไม่ติดเดี๋ยวต้องไปเก็บ กระจกเป็นไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนี้เป็นไฟฟ้า แล้วก็ข้างนี้เป็นปรับมือนะครับไมค์เป็นสองชั้น ไปลองขับกันไป หลายๆคนนะครับจะกังวลว่าเอ้ยมันเป็นรถเก่าที่มันเป็นเครื่อง เค เจ็ด อะคุณเอกมันจะไหวไหม ผมบอกอย่างนี้ครับ คือโดยหลักการแล้วอะ อี สองสองศูนย์ อะที่เป็นเครื่อง M ตองหนึ่งอะมันใหม่กว่ามันเทคโนโลยีใหม่กว่ามันดีกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่า ความเป็นจริงอะเราต้องดูที่ตัวรถกับตัวสภาพเป็นหลักนะครับถ้าเราได้รถ อี สองสองศูนย์ มาหรือ อี สองแปดศูนย์ มาแต่ว่าสภาพเน่าสภาพเยินเครื่องไม่ดี ก็เราก็ไม่สมควรเอาใช่ครับแต่ถ้าเป็น เค เจ็ด แล้วสมบูรณ์ผมว่าสมควรเพราะว่าอะไรรู้ไหมโอ้โหปาดหน้ามาเลยอะ เพราะว่า เค เจ็ด เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยใช้กันเยอะมากนะครับก็เอาง่ายๆว่ารถที่เป็น อี สองสามศูนย์ กับ อี สามร้อย เนี่ย ไอ้ สามร้อย อี เนี่ยนั่นคือ เค เจ็ด ทั้งหมดนะครับ <coughs> ช่วงล่างดีมาก นี่ ผมก็จะได้ มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับโทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ากันว่าอย่างนั้นว่ากันว่าอย่างนี้อะไรเงี้ยครับผมก็จะถามกลับไปว่า เขาว่าน่ะ ใครว่า เขาว่าเนี่ยไอคนที่เขาว่าเนี่ยพี่เชื่อถือได้แค่ไหน และไอคนที่เขาว่าเนี่ยเขามีประสบการณ์กับรถรุ่นนี้จริงๆไหมนะครับ อย่าไปฟังซะจนแบบว่า คืออะไรอ่ะทุกอย่างอะครับ เราต้องฟังจากคนมีประสบการณ์จริง นะครับรู้จริงใช้จริงนะครับ ไม่ได้ว่าจะชมว่าตัวเองแบบ ไม่ได้จะชมว่าตัวเองแบบรู้เรื่องกว่าคนอื่นนะแต่ว่าผมอะ ใช้จริง เจ็บเองรู้เองนะครับเรียนรู้เอง เล่นมา น่าจะทุกเจนของหนึ่งสองสี่แล้วยกเว้นโค้ด A นะครับ ผมรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางอย่างมันมันมันเป็นข้อคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ แต่ละคนเจอประสบการณ์ไม่เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะเล่นรถเก่านะครับเราฟังจากคนรู้จริงก่อน ฟังจากคนเล่นจริงก่อนนะครับแล้วก็ ผมก็ยังเชื่อมั่นในเรื่องของ เอ่อเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับสุดท้ายแล้วรถทุกคันเนี่ยเราก็ต้องมาเรียนรู้เขา นะครับว่าเขาจะต้องดูแลรักษายังไงแบบไหนยังไงนะครับ อย่างบางคันเนี่ยเคยเห็นไหมคุณลุงแก่ๆรถแบบไม่ได้จะว่านะแต่รถสภาพแบบไม่น่าจะขับได้อะ แกก็ขับใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ มันตอบไม่ได้เพราะว่าความชอบของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน ความสมบูรณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบอกว่าแค่ขับได้บางคนบอกว่าแค่สมบูรณ์นะครับ แต่ว่ารถทุกคันที่ผมจะส่งมอบเนี่ยผมก็จะบอกให้ชัดเจนเสมอว่าถ้าคันไหนผมใช้เองผมปั้นแล้วผมเก็บงานแล้วผมก็จะมี ใบเสร็จมีหลักฐาน ทุกอย่างนะครับแต่ถ้าคันไหนที่ผมขายตามสภาพผมก็จะบอกตรงๆว่าคันนี้ผมขายตามสภาพนะผมไม่ได้เก็บงานนะครับก็จะเป็นราคาหนึ่งแต่คันไหนที่เป็นราคาที่แบบสูงหน่อยนะครับ ราคาที่ผมคิดว่ามันแฟร์สำหรับ ผมเองและแฟร์สำหรับผู้ซื้อก็จะเป็นราคาที่สูงหน่อยนะครับเพราะผมเก็บงานแล้วอย่างคันเนี้ย มันผ่านการดูแลเก็บงานหมดแล้วอะ ผมถามว่า มันจะมีคนบ้าไม่กี่คนหรอกครับ รถที่ทำขายเนี่ยเก็บช่วงล่างไปสี่หมื่นกว่าบาท ทำแอร์ไปอีกสองหมื่นเนี่ย มันมัน ผมก็ค่อนข้างบ้าพอสมควรนะ มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้รถคันนี้ราคามัน ขยับขึ้นไปเพราะว่าผมเก็บงานให้แล้ว แล้วเวลาลูกค้าซื้อไปอ่ะถ้ามันมีปัญหาในสิ่งที่ผมทำนะก็เอาบิลใบเสร็จเนี่ย เข้าไปที่อู่ได้เลยนะครับ ผมทำงานแบบนั้นนะครับ เนี่ยระบบไฟฟ้าทุกอย่างผมไล่เก็บหมดแล้วนะครับกระจกไฟฟ้าก็ใช้ได้เบาะก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเป็นเบาะแมนนวลปรับมือนะครับ อ่า นี่ จึ๊บ โอเค คันนี้ก็รีวิวให้ประมาณนี้นะครับ คันนี้เสนอราคาอยู่ที่ ไม่รู้จะมีการปรับราคาหรือเปล่าอะสองแสนบวกบวกแล้วกันนะครับ สภาพแบบนี้เลย เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างมีบิลใบเสร็จ เอกสารครบทุกอย่างนะครับ ตรวจสอบได้ แล้วเพื่อนๆก็ดูคลิป ถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาผมนะครับ ไปละ บาย